ในงานเพลงค่ะ ผู้สาวขาเลาะเนาะ ลำไยไหทองคำนะคะ คุณขอมาค่ะ ดานิชก็จัดให้นะคะ สายจากตันหยงมัดนะคะ จริงๆอยากจะพูดมากกว่านี้ แต่ด้วยความที่แบบสัญญาณไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็เลยขาดๆหายๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง หนุ่มๆแล้วกันเนาะที่ฟังรายการเราอยู่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็หนึ่งงานเพลงนี้ก็มอบให้กับทุกคนเนาะ จริงๆตอนที่เขาบอกว่ามอบให้ใครเนี่ย ดานิชไม่ได้ยิน <laughs> เพราะว่าเสียงมันขาดๆหายๆนะคะ แต่จำได้ว่าเคยขอมาแล้วนะคะ แล้วก็มอบให้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มอบให้กับทุกคนนั่นแหละค่ะ กับรายการ Smile Radio นะ เอาละค่ะ ฟังเพลงเพราะๆที่คุณขอมาแล้วนะคะ ช่วงนี้มาฟังเรื่องที่ดานินำมาฝากกันด้วย เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 เมื่อสักครู่นี้ก็เกริ่นๆกันไปแล้วเนาะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นในกลุ่มของเด็กเล็กค่ะ ซึ่งเริ่มพบว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและก็คนใกล้ชิดเนี่ยควรที่จะหมั่นเรื่องของการสังเกตสุขภาพนะคะของน้องๆอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ควรที่จะสอนให้น้องๆเนี่ยรู้จักรักษาสุขภาพอนามัยค่ะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากโควิด-19 ได้นะคะ โดยทางบ้าน ขออภัย โดยทางด้านของนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรานะคะ รองอธิบดีกรมอนามัยค่ะ ได้มีการแนะนำหลักปฏิบัตินะคะ เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับน้องๆนะคะ เรื่องนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้อง หาปากกา กระดาษมาจดนะคะ จะได้นำไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะ อย่างแรกก็คือสอนให้น้องๆเนี่ยล้างมือตามขั้นตอนที่ถูกต้อง 10 อย่างใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 2 ปีนะคะ ไม่แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยค่ะ เพราะว่าเด็กอาจจะไม่รู้จักการเอาหน้ากากออกเองเมื่อหายใจไม่ออกนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงในการพาน้องๆเนี่ยไปรวมตัวกับคนเยอะๆนะคะ หรือว่ามีโอกาสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวโต๊ะเก้าอี้ของเล่นที่เป็นประจำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นสังเกตสุขภาพเด็กอยู่เสมอค่ะ โดยเด็กที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็จะเป็นน้องๆที่มีอายุน้อยกว่า 1 ปีนะคะ แล้วก็ น้องๆที่มีโรคประจำตัวค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะมีอาการหนักนะคะ หากว่าไปรับเชื้อมาค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยให้จับตาใกล้ชิดนะคะ โดยเฉพาะ 6 จังหวัดที่พบเด็กประถมเนี่ยติดเชื้อสูงสุด จังหวัดอะไรบ้าง ก็จะมีกรุงเทพมหานครนะคะ สมุทรปราการ ภูเก็ต ชลบุรี นนทบุรี แล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะ เน้นย้ำให้ผู้ปกครองเนี่ยใส่ใจดูแลบุตรหลานนะคะ แล้วก็ขอให้คนในบ้านเนี่ยฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อเป็นเกราะป้องกันอีกขั้นหนึ่งนะคะ เน้นเรื่องของ Universal Prevention นะคะ แล้วก็ COVID Free Setting นะคะ แล้วก็ประเมินตัวเองด้วย Thai Stop ขออภัย Thai Save Thai ค่ะ แล้วก็หมั่นตรวจ ATK อย่างสม่ำเสมอนะคะ ตรวจ ATK ถ้าเกิดว่าขึ้น 2 ขีดนะคะ ติดเชื้อโควิด-19 หากว่าไม่มีอาการ หรือว่ามีอาการเล็กน้อยนะคะ ก็รักษาตามอาการ อย่างเช่นยาลดไข้ ยาแก้ไอนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆ แล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้าน 10 วันค่ะ ตามแนวทางใหม่ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แต่ว่าหากต้องการรักษาตามแนวทางเจอแจกจบของทางสาธารณสุขเนี่ย ก็สามารถไปสถานพยาบาลตามสิทธิ์ใกล้บ้านได้เลยนะคะ หรือจะแนะนำโทรนัดหมายกันก่อน หรือยืนยันต้องการลงทะเบียนรักษาที่บ้านนะคะ Home Isolation นะคะ ก็ไปลงทะเบียนกันได้ หรือที่ LINE ของสปสช.ค่ะ โดยเพิ่มเพื่อนนะคะ พิมพ์ แอดนะคะ NHSO ค่ะ ก็สามารถที่จะ เพิ่มเพื่อนกับสปสช.สปสช.ได้นะคะ เลยทำในกรณีที่เราลงทะเบียนเกิน 6 ชั่วโมง แต่ไม่ได้รับการติดต่อกลับจากสถานพยาบาลนะคะ แนะนำให้ไปสถานพยาบาลตามสิทธิ์ใกล้บ้านได้เลยนะคะ อาจจะโทรนัดหมายก่อนก็ได้ ซึ่งเบอร์โทรศัพท์ของสถานพยาบาลใกล้บ้าน รพสต.ใกล้บ้านเนี่ย ดานิชโพสต์ลงทางเพจของสวทนราธิวาสแล้วนะคะ ถ้าจะพูดเนี่ยคือแบบเยอะมากนะคะ อาจจะต้อง ไปจดเองหรือไม่ก็เซฟเก็บไว้เลยนะคะ เพื่อเวลาเกิดติดเชื้อนู่นนี่นั่นอะไรขึ้นมาจะได้โทรไปถูกนะคะ ว่ารพสตไหนใกล้บ้านเรานะคะ นี่ฝากด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปรับบริการผู้ป่วยนอกตามแนวทางเจอแจกจบของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ นี่ก็เน้นย้ำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ คงจะจดกันทันเนาะ ถ้าเกิดจดไม่ทันเนี่ย ก็เข้าไปดูได้ที่เพจของศูนย์ข้อมูลโควิด-19 นะคะ นี่ก็ฝากเน้นย้ำกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาในช่วงท้ายของรายการค่ะ
เติมความสุข ยิ้มเติมอาหารสมอง